เธอ ลูกสาวคนใหม่ฉันเฉาก๊วย
เปิดมานี้
เฉาก๊วยขาเป็นไง ไปหาแม่มา ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเรานะน้องก๊วยโอ้น่ารักจังเลยเป็นไงพี่ต้นไปรับหนูมาเป็นไงคะเป็นไงเดี๋ยวขอมองหน้ามองตาหน่อยแล้ว โอ้ยน่ารักมากเลย ก๊วยจ๋า น่ารักปะ มีกลิ่นหมาเด็กด้วยอะน่ารักจังเลย หนูยังเป็นเด็กอยู่เหรอคะ โอ้ยน่ารักจังเลยขอบคุณพี่ต้นนะขอบคุณตัวเองชื่ออะไรอะ ขอบคุณนะ น้องก๊วย ก๊วยน่ารักปะ พ่อมันตั้งให้ตอนแรกจะชื่อบราวนี่ชื่อไข่ขาวไข่เจียวบ๊วยเค็มแต่สรุปก็ชื่อน้องเฉาก๊วยเนาะอ่ะป่ะวิ่งเล่นวิ่งเล่น เพราะว่าพี่สาวเขาชื่อหนุ่มถ้วยหนุ่มพี่สาวเขาหนุ่มถ้วย จริงๆต้องเรียกคุณป้าถ้วย วันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะพาเฉาก๊วยบ๊อกบ๊อกนะจ๊ะไปหาหมอกันมันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ร้องอยากออกมาจากกล่องแล้วก็มุดตลอด ทางเราตรวจเจอเห็บดึงออกมา1อัตรา ก็เลยอาบน้ำแล้วในชีวิตเนี่ยท่าทางจะยังไม่เคยอาบน้ำเลยอาบวันนี้วันแรกแล้วก็กำลังจะไปหาหมอหยดยาเห็บหมัดนะจ๊ะ ตอนนี้นะจ๊ะก็อยู่ที่คาฟิน่านะจ๊ะ ฉันชอบโรงพยาบาลสัตว์นี้เพราะว่าตอนที่พี่โชคจะเสีย คุณหมอเขาดูแลอย่างดีก็คือ เขาปิด3 ทุ่มแต่ฉันนะส่งไลน์หาเขาตอน3 ทุ่มแล้วเขาก็บอกว่ามาได้เลยแล้วก็วันนั้นก็คืออยู่เกือบเที่ยงคืน แล้วพอวันรุ่งขึ้นพี่โชคก็กลับไปเสียที่บ้านนะจ๊ะคือฉันก็เลยประทับใจที่นี่มากวันนี้เฉาก๊วยยังไม่ถึง2 เดือนนะจ๊ะก็เลยยังไม่ได้ทำวัคซีนนะน้องจะถ่ายพยาธิก่อนแล้วก็หยดยาเห็บหมัดนะ ก๊วย